สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ FPL Seankangsnam นะครับ วันนี้ มาดูการบาดเจ็บนะครับของนักเตะ ก่อนแข่งนะครับ มาดูกัน มาบอลมัดนะครับเริ่มที่บอลมัดเลยบอลมัดเนี่ยก็ ยังไม่มีใครกลับมาได้นะครับ ทุกตัวเลยจะเป็นอเล็กซ์สกอตนะครับไทเลอร์ดัมนะครับไดอันเฟเดริก หรือว่าแฮนเซนนะครับ ก็ยังเจ็บอยู่นะครับ มาดูที่อาร์เซน่อลนะครับอาร์เซน่อลก็มี 3 คนที่เจ็บนะมี บาเต้มาร์ติเนลลี่นะครับทิมเบอร์ มาร์ติเนลลี่เนี่ยก็รอดู fitness test วันนี้นะครับ ว่าจะ กลับมาได้ไหมนะครับ ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ ส่วนทิมเบอร์นี่ยังไม่รู้วันกลับเลยนะครับ ยังเจ็บอยู่ นะครับแอสตันวิลล่านะครับแอสตันวิลล่าก็บุนเดีย นะครับก็ยาวเลยนะครับ บุนเดียเทรอนมิงก็ยาวนะครับ มาที่ตาโอเล่เบอร์ทานตาโอเล่ก็ fitness test นะครับ วันนี้ ใกล้ละใกล้กลับมาแล้วนะครับผม น่าจะได้นะครับสำหรับตาโอเล่ ส่วน อีกคนหนึ่งเดียโกซินวาก็ยังนะครับยังแล้วก็ใครเนี่ย อีโรบูนัม อีโรเกบูนัม นะครับถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ no return date นะครับยังไม่กลับมานะครับอีกตัวหนึ่ง มาทางด้านเบนฟอร์ดก็มี 8 คนเลยนะครับอีวานโทนี่ก็ โดนแบนนะครับโดนแบนนู่น potential return ปีหน้านะครับวันที่ 16 นะครับ ส่วนดาซินวา เห็นว่าก็ นู่นนะครับไปปีเดือนที่ 11 นะครับผม จาดอนปัปติสเต้นะครับก็ ที่21เดือน 10 นะครับเดือนหน้านะครับ ยังไม่หาย ส่วนมูเปนะครับมูเปก็ เจอ ทีมตัวเองนะครับ ไม่ได้ลงไม่ได้นะครับ เจอทีมเก่า นะครับ เบนมี เขาเรียกอะไรนะพายเลนส์ครับคงปล่อยยืมตัว เลยลงเจอไม่ได้ ส่วนเบนมีนี่หายกลับมาแล้วนะครับ 100% นะครับ น่าจะได้ลง นะครับคริสโตฟเอเจอร์ก็ กลับมาแล้วนะครับผม แมตช์หน้าเล่นได้ แมตช์นี้นะครับฤดูกาลนี้เล่นได้ สัปดาห์นี้เล่นได้นะครับ แดมการ์ดนี่ 25% ก็ต้องดู fitness test วันนี้นะครับผม Maybe he will be available maybe not ก็อาจจะหรือไม่ก็ได้นะครับผม ริโคเฮนรี่นะครับ ก็ยาวเลยนะครับผม ส่วนมาดูทางไบรตันบ้างนะครับไบรตันก็ เอนซิโคนี่ก็ยาวนะครับ เอนซิโคของกลางไบรตัน นู่นนะครับ 25 เดือนหน้านะครับปลายปลายเดือนเลยนะครับผมยังไม่หายนะครับ ส่วนลีวิสดังก็ fitness test วันนี้นะครับ มีปัญหากล้ามเนื้อนะครับลูวิสดัง 25% แล้วดู fitness test นะครับผม ที่อีแวนโฟกุสันก็ 75% นะครับ 75% นู่นอะ return date 24 ก็มีโอกาสที่จะลงเล่นได้นะครับ potential ที่จะมาก็เกมวันพรุ่งนี้นะครับ น่าจะลงเตะได้ เจมินเนอร์นะครับมินเนอร์ 25% ก็เจ็บกล้ามเนื้อเฉยๆ ก็น่าจะดู fitness test นะครับ ดู fitness test ประกันกรก็ fitness test เหมือนกันนะครับ ส่วนโมเดอร์นี่ยาวเลยนะครับ no return date นะครับ มาที่เบอร์ลี่บ้างนะครับ เบอร์ลี่ตัวเจ็บก็เอ็กโตก็รูเอาไปแล้วนะครับผมมาดูดาซินวา วิกเตอร์ ดาซินวาเจ็บเข่านะครับ น่าจะกลับมาอาทิตย์นี้นะครับผม ไม่ได้เลวร้ายอะไรมากนะครับ เจ็บเข่า 50% แล้วดู fitness test อย่างเดียวนะครับ ส่วนคนอื่น ยังไม่มีวันกลับมายังไม่รู้วันกลับนะครับ ส่วนเชลซีนะครับ เชลซี 12 คนเลยนะครับโฟฟาน่าก็ไม่อยู่นะครับ เจ็บเข่าเอ็นคงคูก็เจ็บเข่านะครับ ลาเวียก็เจ็บเข่าเจ็บเท้านะครับ กลับมาเดือนหน้าเลยนะครับ ชาลูบาก็เดือนหน้านะครับ 25% ลิสเจมก็นู่นเดือนหน้าเหมือนกันนะครับ เดือนหน้าเหมือนกันกำลังรักษาตัวอยู่นะครับ ส่วนไข่ชัวเมกาก็ 25% นะครับ เบตติเนลลี่ มาคัสเบตติเนลลี่ก็ยังครับ ยังไม่มา ไทอินจูรี่ มูริกาบายา 25% นะครับ ยังไม่มา โบย่าก็ 25% น่าจะเตะ น่าจะ fitness test อาทิตย์นี้นะครับ โบย่าสำหรับโบย่านะครับ เราต้องการอีกวันหนึ่งนะครับ ขอวันหนึ่งคิดเรื่องนี้นะครับ ผมว่าจะได้ลงเตะวันอาทิตย์นี้หรือเปล่านะครับ ไม่ชัวร์นะครับผม ไม่ชัวร์มาคูเลล่าก็ 75% ดู fitness test นะครับ ก็อาทิตย์นี้กลับมาซ้อมได้แล้วนะครับคูเลล่า ไคเซโดก็ดู fitness test เหมือนกันนะครับ มาที่มาดูเก้นะครับ มาดูเก้ก็ 75% นะครับ โนนี่ ก็ training แล้วนะครับสัปดาห์นี้ก็น่าจะพร้อมนะครับสำหรับ โมดูเอเก้แต่อ่านผิดขออภัยนะครับยังไงก็ ไม่แน่ใจ มาดูที่คริสตัลพาเลซนะครับคริสตัลพาเลซเจ็บคน7คนครับโอลิเซ่ก็ยังไม่มานะครับผมโอลิเวล่า ก็ยังไม่มายัง เลอม่ายังไม่มาทอมคินยังไม่มาเดือนหน้านู่นนะครับ ส่วน อามาด้าก็ ยังไม่มานะครับมาปลายปลายเดือนนะครับผมเกฮีก็ปลายปลายเดือนนะครับอายิวนี่ ไอเกฮี23ออกมาแล้ว นะครับ23มาแล้วนะครับผมส่วนอายิวก็มาเหมือนกันนะครับ 100% นะครับผมพร้อมนะครับ มาดูที่เอเวอร์ตันนะครับเอเวอร์ตัน4คน นะครับมี โกเมสนะครับที่ จะกลับมาละ นะครับมาวันที่27เดือน9นะครับ7ก็อาทิตย์หน้านะครับแจ็คฮาริสันก็ ดู fitness test นะครับอาทิตย์นี้นะครับผม ที่ฟูลแลมนะครับฟูลแลม <coughs> นี่ก็มีโรบินสันนะครับแอนโทนีโรบินสันจะกลับมานะครับคนหนึ่ง นะครับผมสำหรับฟูลแลมนะ มาที่ลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลก็อาคานาร่า กลับมาประมาณต้นเดือนหน้านะครับผมส่วนอาโนนี่ก็ดู fitness test ไม่ใช่ current asset นะครับ เขายังไม่ได้แบบซ้อมกับทีมเลยนะครับ ก็ อีกอาทิตย์หนึ่งนะครับจะกลับมาที่คาดว่านะครับผม ที่ลูตันบ้างนะครับลูตันก็ มีลอสบาร์คลีย์นะครับที่จะกลับมาประมาณ30นะครับ ก็เริ่ม train แล้วนะครับลอสบาร์คลีย์ของลูตันนะครับมาที่แมน ซิตี้นะครับซิตี้ก็มีเจ็บ5ตัวนะครับเดอะบอยปีหน้าเลยนะครับยาวๆเลยโควาซิชก็ยังเจ็บหลังก็มาประมาณปลายเดือนนี้นะครับผม ส่วนเบอร์ดาโน่เนี่ยเบอร์ดาโน่ก็ คิดว่าเป๊ปคิดว่าไม่มากว่าน่าจะมาพัก week 2 week นะครับ จอห์นสโตนก็ปลายเดือนนี้เหมือนกันนะครับผม ก็ดูดีขึ้นแล้วนะครับจอห์นสโตนส่วนแจ็คกิลลิต เหลือ fitness test นะครับน่าจะได้ลงเล่นบ้างวันอาทิตย์ สัปดาห์นี้นะครับสำหรับเตะคืนนี้ 3 ทุ่มไหม แมนซิตี้นะ คู่แรก ก็น่าจะได้ลงบ้างอาจจะเปลี่ยนตัวลงมานะครับผม มาที่แมนยูนะครับแมนยู11 คนก็วันบิซาก้านะครับเจ็บ นะครับลูกชอเจ็บ ไมโน่เจ็บ เอาคนที่จะกลับมาก็อามาบัตก็ ยูเทน วีซีเมาส์ แอสเวล อาบบัตก็เหลือ fitness test นะครับแม็กควายก็ fitness test เหมือนกัน นะครับเมสันเมาส์ก็ fitness test เหมือนกัน มาที่วารานก็ fitness test เหมือนกันนะครับ วารานก็จะลงซ้อมละนะครับ 50% จอห์น แอนโทนีดอสซันโตส suspend นะครับ แอนโทนีก็ข่าวเช้า นะครับส่วนซานโชก็ทะเลาะกับหัวหน้า ทะเลาะกับเทนฮากก็รอไปก่อนนะครับ ส่วน อามัดตาเล่นี่ ก็ยังไม่มี return date นะครับผม มาที่นิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลก็วิวล็อกนะครับนู่น21 ตุลาเลยนะครับผม แล้วก็มีดูบัฟก้านะครับป่วยนิดหน่อย นะครับก็ดู fitness test น่าจะได้ลงนะครับน่าจะได้กลับมา นอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ มีใครบ้างมีโอริเย่25% นะครับดู fitness test วันนี้น่าจะได้กลับมาแล้วนะครับส่วนโบลี่ก็ อาทิตย์นี้นะครับเหมือนกันดู fitness test เหมือนกันนะครับ เฮเนซี่ ยังไม่กลับมานะครับ potential น่าจะอาทิตย์นี้แต่ว่า status 25% เขากลับมาซ้อมแล้วนะครับ น่าจะ ใกล้ที่จะฟิตแล้วนะครับเฮเนซี่ นอตติงแฮมฟอเรสต์มาเชฟฟิลด์นะครับเชฟฟิลด์ ไม่มีใครกลับมาเลยมี ดูกาดโอซูล่านะครับ 25% นะครับจอห์นอีแกน กลับมาแล้วนะครับ จอห์นอีแกนกลับมาหลังจากอาการเจ็บเข่านะครับผม มาดูทางสเปอร์บ้างสเปอร์ก็เพอร์ซิตวันที่1เดือน6 2024โอ้อีกนานเลยครับปีหน้าเลยกลางปีหน้าเลยนะครับ เบนทากูก็ยังนะครับมีใครกลับมาบ้าง เซโล ก็ 25% นะครับยังไม่กลับมาสักคนนะครับผมไวท์แมนก็ยังนะครับ ส่วนทางด้านเวสต์แฮม อาวาเลสกลับมาแล้วนะครับ เอสัน กลับมาแล้วนะครับอาวาเลสกลับมาแล้วโบเว่นนี่ ก็ดูที่ fitness test เหมือนกันนะครับเพราะว่าเหมือน แข่งเมื่อคืนใช่ไหม ไม่มีนะครับไม่มีเหมือนเป็นไข้หรือเป็นอะไรเงี้ยครับก็ดู fitness test ทีๆส่วนเคสเวลนี่เจ็บเลยนะครับ เจ็บเมื่อคืนด้วยนะครับ มาที่วูฟแฮมตันนะครับวูฟก็ แอดเนลี่กลับมาแล้วนะครับแบ็กซ้ายตัวเปิดนะครับแอดเนลี่ผมว่า ก็ น่าจะซ้ายหรือขวาวะ น่าจะโอเคอะนะครับ ตัวนี้คะแนนดีอยู่นะจริงๆ นะครับผมส่วนอีกตัวหนึ่งก็ โจเซฟฮอย ยังไม่มาที่นี่เหมือนกันนะครับดูที่ fitness test นะครับผม ก็ training แล้วนะครับก็ดูดีนะครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับยังไงฝาก กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับกด Subscribe ได้ก็ดีนะครับสวัสดีครับ